สวัสดีค่ะวันนี้นะคะนุ่นจะมาทำคลิป Pick a card นะคะในหัวข้อที่ว่าเขาอยากแต่งงานกับคุณไหมนะคะเขาคนไหนก็ได้ที่คุณคิดถึงในใจไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนกันคุณจะเป็นคนแอบชอบคุณจะเป็นคนที่เล็งๆเขาอยู่นะ ก็ให้คุณนะคะคิดถึงหน้าเขานะแล้วก็เลือกกองที่คุณรู้สึกว่ามีพลังงานดึงดูดมากที่สุด กองที่1กองที่2กองที่3นะคะ น่าจะเลือกกันได้แล้วเนาะเดี๋ยวนุ่นขออนุญาตอ่านไพ่เลยแล้วกันนะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1เนี่ย ไพ่ใบแรกที่คุณได้คือ5ไม้เท้า6เหรียญ สเตนกับหัว แล้วก็เดทนะคะ แล้วก็คุณได้ Children Codependency และ It is safe for you to love นะคะกับหัวนะ ถามว่า เขาอยากจะแต่งงานกับคุณไหม ต้องบอกว่าเขายังไม่พร้อมอะไรในหลายๆเรื่องเลยนะตอนนี้นะคะการงานเขาก็ค่อนข้างที่จะวุ่นวายนะคะการงานวุ่นวายคนรอบข้างเขาก็วุ่นวายยุ่งเหยิงไปหมดเลยค่ะเขายังไม่มีเวลามากพอที่จะมาคิดเรื่องแต่งงานหรือว่ายังไม่ว่างมากพอนะคะที่จะมี ความรัก เขากับคุณเนี่ยอาจจะเป็นคนรักเก่าเป็นเพื่อนเก่าหรือเคยรู้จักกันมาก่อนนะคะเขาเป็นคนจิตใจดีหรือคุณเป็นคนจิตใจดีหรือคุณอาจที่ผ่านมาคุณอาจจะเป็นคนที่ พยายามให้ความรักเขาฝ่ายเดียวก็ได้นะคะเขาอาจจะเป็นคนรับจนเคยชินนะ ความรักครั้งนี้มันเหมือนเป็นความรักที่มันสิ้นสุดความอดทนแล้วอ่ะคุณอาจจะไม่อยากอดทนหรือเขาก็เองก็ไม่ได้มีคุณอยู่ในหัวมากสักเท่าไหร่อ่ะเพราะคุณก็รู้สึกว่ามันเป็นความรักที่สูญเปล่าอ่ะแล้วมันก็เป็นความสัมพันธ์ที่ใกล้จะจบลงแล้วนะคะเหมือนแบบไม่อยากจะไปต่อหรือว่าคุณรู้สึกว่า ถ้ามันเป็นแบบนี้คุณก็ยอมจบเพื่อที่จะไปเริ่มต้นใหม่หรือไปเพื่อที่จะไปเจอความรักใหม่ๆอยู่ที่ปลายเนี่ยค่ะปลายอุโมงค์เนี่ยอาจจะมีความรักใหม่ ที่จะเกิดขึ้นก็ได้หรือคุณอาจจะขอร้องว่าคุณปล่อยฉันไปเถอะฉันอยากจะเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ใหม่แล้วก็ได้นะคะ เพราะว่าความรักความสัมพันธ์เนี้ยอาจจะมีปัญหาจากเด็กเขาอาจจะมีลูกแล้วหรือเขาอาจจะมีความรู้สึกว่าเขายังเป็นเด็กอยู่ยังไม่ได้เติบโตมากพอที่จะมีแฟนหรือว่าเรื่องคิดเรื่องแต่งงานนะคะเขายังไม่พร้อม ทั้งที่จริงๆแล้วความรักครั้งนี้มันเป็นความรักที่มีแรงดึงดูดนะมีการแสดงออกมีการ take action มีการแบบโรแมนติกอะแต่อาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ทำนะคะ แล้วรักครั้งนี้ มันไม่ได้เปิดใจคุยกันเลย ไม่ได้เปิดใจคุณเลยแล้วมันก็ไม่ได้ คุ้มค่าที่จะเสี่ยงและครั้งนี้มันไม่ได้ปลอดภัยสักเท่าไหร่สำหรับความรู้สึกของคุณหรือความรู้สึกของเขานะคะ เดี๋ยวนุ่นขอเปิดไพ่เพิ่มว่า แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะใน3เดือนนี้จะเป็นอย่างไร คุณได้คิงถือดาบกับหัวนะ7ถ้วย โอ้โห10ดาบ และ ควีนถ้วย อย่างที่บอกอะค่ะความรักความสัมพันธ์เขาสำหรับเขาเนี่ยเขาไม่มีความชัดเจนใดๆอาจจะมีตัวเลือกเยอะมีทางเลือกเยอะหรือว่ามีเรื่องหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่คิดและความรักครั้งนี้มันอาจจะเป็นแค่จินตนาการหรือเป็นแค่ความฝันมันยังไม่ได้เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นหรือเขายังไม่ได้ทำมันให้เป็นจริงนะคะมันมีความเจ็บปวดอะค่ะเจ็บปวดเพราะอะไรเพราะคุณนะคะให้ความรักแก่เขาคุณให้จนคุณเจ็บให้จนคุณเจ็บแล้วคุณก็ให้อภัยหลายครั้งจนคุณรู้สึกว่าคุณไม่ไหวนะแนวโน้มความสัมพันธ์เนี้ยก็คุณอาจจะกลับมารักตัวเองมากขึ้นหรือคุณอาจจะรู้วิธีการที่จะทำอย่างไรที่จะมอบความรักให้คนอื่นแทนความเจ็บปวดนี้นะคะ ก็สรุปว่าสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1นะคะ เขาอยากจะแต่งงานกับคุณไหมต้องบอกว่าไม่นะคะเขายังไม่พร้อมที่จะแต่งงานกับคุณเขายังไม่พร้อมที่จะแต่งงานณตอนนี้นะคะยังไงก็ไม่เป็นไรนะคะเมื่อคุณ รู้อย่างนี้แล้วนะคะก็เดินหน้าต่อไปนะคะคนที่พร้อมที่จะแต่งงานกับคุณคนที่เห็นความรักที่คุณให้เนี่ยมันมีแน่นอนนะคะยังไงนุ่นก็ขอให้คุณนะคะเจอคนคนนั้นไวๆนะคะขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนะคะฝากกดไลค์ฝากแชร์ฝาก subscribe ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ขอบคุณที่ทำทานสแตมป์ให้ด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณนะคะที่ ทักมาดูดวงส่วนตัวนะคะเดี๋ยวนุ่นจะแนบรายละเอียดการดูดวงส่วนตัวไว้ใต้คลิปนะแล้วก็ฝากครีมด้วยนะคะสำหรับชุดผิวขาวใสนะคะเป็นครีมทาผิว2ขวดและเป็นเจลเร่งผิวขาวอีก2ขวดนะคะราคา500บาทเท่านั้นนะคะจากราคาปกติ918บาทนะวันนี้นุ่นไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย ที่2นะคะ คุณได้ไพ่ สติก3เหรียญ โอ้ย10ถ้วย และ9เหรียญนะคะ และคุณได้ไพ่ Engagement กับหัว แล้วก็ Watch Watching for นะคะกับหัว ยังไม่ต้องตกใจนะว่าทำไมได้ engagement กับหัวใจเย็นๆนะคะ แล้วก็ getting to know each other นะคะ ถามว่าเขาอยากแต่งงานกับคุณไหม เขากำลังพิจารณานะคะ คุณไม่ต้องตกใจนะคะ คุณทำอย่างไร คุณจะได้สิ่งนั้น ถ้าคุณทำดีกับเขา คุณใส่ใจเขา คุณให้ความรักเขาอย่างเต็มที่แน่นอนนะคะ เขาจะให้สิ่งนั้นคืนกลับมาแก่คุณแน่นอน เขาเห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามเขาเห็นหมดนะ ความใส่ใจ การห่วงใยความดูแลนะคะ แล้วไพ่ใบนี้อาจจะหมายถึงการกฎหมายได้ด้วยนะคะ ก็หมายถึงว่าอาจจะมีพิธีการทางกฎหมายได้นะคะ3เหรียญ คุณกับเขาเนี่ยอาจจะรู้จักกันในรูปแบบของเพื่อนให้คำปรึกษานะคะ หรือว่าเป็นคนเข้าอกเข้าใจนะคะ เขาหรือคุณเนี่ยอาจจะชอบวาดรูปนะคะ และคุณกับเขาเนี่ยอาจจะแนะนำความรู้แลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันบ่อยๆ มันเต็มไปด้วยความเข้าใจ จนกระทั่งความเข้าใจเนี่ยมันเป็น10ถ้วย ซึ่งมาเติมเต็มความรักนะคะ ในอนาคตนะ คุณอาจจะแบบว่ามีบ้านหนึ่งหลังด้วยกันแต่งงานมีครอบครัวมีลูกๆนะคะ มีคุณมีเขาแล้วก็มีเพื่อนบ้านด้วยนะคะ มีความรักที่อุดมสมบูรณ์นะ หรือคุณอาจจะเลือกเป็นผู้หญิงโสด ผู้ชายโสดก็ได้นะ เพราะว่าคุณสวย คุณดูรวย คุณดูแพง คุณมีเงินมีทองนะคะ หรือณตอนนี้คุณรู้อยู่แล้วว่าเขาจริงจังกับคุณ หรือคุณจริงจังกับเขาเนี่ย คุณก็อาจจะเรื่องความรักเรื่องการแต่งงานเนี่ยเป็นเรื่องของอนาคต ขอเก็บเงินเก็บทอง ดูแลตัวเอง สร้างอนาคตก่อนแล้วกัน ฉันสวย ฉันเลิศ ฉันเชิดฉันมีเงินก่อนแล้วกันแล้วค่อยพูดเรื่องนี้นะคะ เพราะว่า engagement กับหัวเนี่ย หมายถึงว่ามันจะมีการพัฒนาแน่นอน แต่ว่ายังไม่ใช่ช่วงนี้ ซึ่ง แต่ว่าคุณไม่ต้องกลัวนะว่า มันจะรอนานนะ เขาถาม เพราะว่าปกติไพ่ใบนี้มันก็คือคุ้มค่าที่คุณจะเสี่ยงใช่ไหม แต่อันนี้คือไม่ได้แปลว่าเฮ้ยถ้ามันกับหัวมันจะไม่คุ้มค่านะ อาจจะหมายถึงว่าคุณอาจจะไม่ต้องรอนานก็ได้นะคะ แต่ตอนนี้ให้เรียนรู้ซึ่งกันและกันไปก่อน เพราะว่าคุณกับเขาเนี่ยอาจจะยังรู้จักกันไม่มากพอ อาจจะต้อง ทำความรู้จักกันให้มากกว่านี้นะคะ แต่ว่าสิ่งที่คุณทำให้คุณดูแลตัวเอง ให้คุณรักตัวเองให้ได้ก่อน และความรักเหล่านั้นเนี่ยมันก็จะสะท้อนไปถึงเขาด้วยนะ เดี๋ยวนุ่นขอเปิดไพ่เพิ่มเติมว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณกับเขาใน3เดือนนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ คุณได้ The Star กับหัวนะ King ดาบ8ถ้วย Temperance ถามว่าใน3เดือนนี้ คุณอาจจะรู้สึกว่ารักครั้งนี้มันไม่มีหวังเลยมันไม่มีความหวังอยู่ตรงนั้นเพราะว่าเขาอาจจะหน้าตาโดดเด่นมากๆเป็นคนที่มีคนเข้าหาเยอะๆแต่คุณรู้ไหมไอ้ความที่คุณรู้สึกว่าไม่มีหวังเนี่ยอยู่ๆเขาก็จะชัดเจนขึ้นมา หรือจังหวะที่เขากำลังจะจังหวะที่เขาชัดเจนเพราะว่าคุณจะเดินจากไป หรือถ้าเขาเคยเดินจากไปจากความสัมพันธ์ไปเนี่ยเขาจะชัดเจนนะ เขาจะมีการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์ครั้งนี้หรือถ้าคุณบอกว่าเอ้าแต่เนี่ยถ้าเขาเคยเดินจากไปล่ะคุณไม่ต้องห่วงนะถ้าเขาก็เดินจากไปหรือเขากำลังจะจากไปเนี่ยในวันข้างหน้ามันจะมีการเดินกลับมานะคะเหมือนความสัมพันธ์เนี้ยมันเหมือนจะจบแต่มันไม่จบมันยังมีการต่อนะอย่างที่บอกว่าเขาจะมองเห็นความยุติธรรมให้ความยุติธรรมกับคุณสิ่งที่คุณให้เขาเนี่ยเขาจะคำคืนกลับมาแน่นอนนะคะสิ่งอะไรที่คุณให้เขาไปเนี่ยเขาจะย้อนคืนกลับมานะเพราะว่าเขาจะชัดเจนขึ้นมันจะมีการเปลี่ยนแปลงซึ่งการเปลี่ยนแปลงนี้ก็น่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีด้วยนะคะ ก็สรุปว่าคนที่เลือกไพ่กองที่2นะคะเขาอยากแต่งงานกับคุณไหมเขาอยากแต่งงานกับคุณแต่มันเป็นเรื่องของอนาคตซึ่งตอนนี้เขาอยากให้คุณกับเขาเป็นเพื่อนกันไปก่อนหรือถ้าคุณเป็นเพื่อนกันแล้วคบกันมาสักระยะหนึ่งรู้จักกันมาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยแล้วคุณน่ะทำดีกับเขาใส่ใจเขาห่วงใยเขาให้เขาไปด้วยใจที่บริสุทธิ์จริงๆโดยที่ไม่ได้คาดหวังอะไรเนี่ยเขาเห็นทุกสิ่งทุกอย่างและเขาจะคืนกลับมาให้คุณแต่การคืนกลับมามันอาจจะไม่ได้คืนในระยะเวลารวดเร็วหรือ เขาอาจจะคืนกลับมาแต่คุณเองก็ไม่ได้รีบเร่งเหมือนกันคุณมีความรู้สึกว่าก็ไปเรื่อยๆได้ฉันก็แบบว่าขอทำงานเก็บเงินสร้างความมั่นคงให้ตัวเองก่อนเรื่องของการแต่งงานเนี่ยมันเป็นเรื่องของอนาคตคุณอาจจะแบบขอเยียวยาตัวเองขออยู่กับตัวเองก่อนก็ได้นะเพราะฉะนั้นนะเขาอยากแต่งงานกับคุณอยู่แล้วอยู่ที่ว่าคุณอยากจะแต่งงานกับเขาหรือเปล่านะคะก็ขอให้คนที่เลือกไพ่กองที่2มีความสุขสมหวังนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนะคะฝากกดไลค์ฝากแชร์ฝาก subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆด้วยนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ขอบคุณที่ทำทานสแตมป์ให้ด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณนะคะที่ทักมาดูดวงส่วนตัวเดี๋ยวนุ่นจะแนบรายละเอียดการดูดวงส่วนตัวไว้ใต้คลิปนะคะขอบคุณนะคะแล้วก็ขอบคุณลูกดวงที่ทักมาสั่งครีมนะคะก็ตอนนี้นุ่นจัดโปรโมชั่นอยู่นะคะครีมทาผิว2ขวดแล้วก็เป็นเจลเร่งผิวขาวอีก2ขวดนะคะในชุดละชุดเนี้ยมี4อย่างนะคะได้คุณจะได้ของ4ชิ้นซึ่งราคาแค่500บาทเท่านั้นจากราคาปกตินะคะ918บาทนะคะยังไงนุ่นฝากด้วยนะคะวันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย <coughs> มาต่อกันที่กองที่3นะคะ คุณได้ไพ่2เหรียญ คุณได้ไพ่คิงถือถ้วย ได้ไพ่เด็กถือเหรียญ ได้ไพ่4เหรียญ ได้ไพ่รีทีท โคดิซี่นะคะ New Love ถามว่าเขาอยากแต่งงานกับคุณไหม เขามีความชั่งใจนะ ระหว่างคุณกับแฟนเก่า หรือว่าถ้าคุณเป็นแฟนเก่ากันเนี่ย เขาก็มีความลังเลไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าเขาชอบคุณ เขารักคุณแหละ มันเป็นความรู้สึกที่ก่อตัวมาสักระยะหนึ่งแล้ว และเขาก็มีความหึงความหวงคุณด้วย หรือถ้าเขามีเรื่องของราวของแฟนเก่าเนี่ย เขาก็ยังไม่ได้เปิดใจเต็มที่ ก็เลยมีความกังวล มีความหวาดระแวงนะคะ ตอนนี้ต้องให้เวลาเขานะ ให้เขาไปอยู่ในพื้นที่ส่วนตัว ไปลืมเรื่องราวเก่าๆ หรือว่าคุณอาจจะต้องมีเวลาอยู่ด้วยกันกับเขาให้มากขึ้น เพื่อที่จะไปอยู่ด้วยกัน2คน พอได้อยู่ด้วยกัน2คนมันจะมีการเรียนรู้คุณทั้ง2คนมีพลังงานที่ดึงดูดซึ่งกันและกัน แล้วก็จะมีการแสดงออกถึงความรักให้กันมากขึ้น และคุณกับเขาก็จะกลายเป็นความรักครั้งใหม่ของกันและกันนะคะ ซึ่งถ้าเขามีแฟนเก่าเนี่ย เขาก็จะเปิดใจให้คุณนะ เป็นรักครั้งใหม่ มีโอกาสที่เขาจะค่อยๆเรียนรู้คุณและพัฒนาความสัมพันธ์จนรักคุณมากๆนะคะ แต่ตอนนี้เริ่มรักคุณละ เดี๋ยวเรามาดูว่าใน3เดือนนี้แนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไร เด็กถือไม้เท้า 3ไม้เท้า เด็กถือดาบ Lover ความสัมพันธ์เนี่ยอาจจะไปช้าๆมันยังเป็นความรักที่ต้องรอคอยนะคะ อาจจะเป็นรักทางไกลหรือเป็นรักที่ยังมีอุปสรรคอย่าเพิ่งใจร้อนนะคะ ยังมีใครคนใดคนหนึ่งอ่ะดื้อยังมีความเป็นเด็กสูงด้วยคุณอาจจะดีลกับคนที่อายุน้อยกว่าก็ได้ หรือว่าความรักครั้งนี้มันยังเป็นรักตัวเลือกรักทางเลือกอยู่ เพราะว่าอย่างที่บอกเขาอาจจะมีคนเก่าๆอยู่ในชีวิตอยู่ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นต้องใจเย็นๆใน3เดือนนี้จะเป็น3เดือนของการวัดใจซึ่งกันและกันนะ ให้คุณนะคะพยายามใจเย็นๆตั้งสตินะคะ ให้ดีเลย เพราะว่ามันจะได้ไม่มีปัญหาหรือว่ามันจะเสียความเสียคะแนน หรือว่าคุณเองจะทำให้ความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันพังนะ อันนี้ต้องระมัดระวัง ถามว่าเขาอยากแต่งงานกับคุณไหม เขายังไม่ได้มั่นใจขนาดนั้นนะ ว่าจะแต่งงานกับคุณ แต่เขาอะกำลังชั่งใจว่าเขาอะกำลังตกหลุมรักคุณ และกำลังจะให้คุณเป็นความรักครั้งใหม่ของเขา หรือถ้าใครมีปัญหาทะเลาะกันก็มีโอกาสที่จะกลับมารักกันใหม่นะ แต่ว่าเรื่องของการแต่งงานเนี่ยเขายังไม่ได้คิดขนาดนั้นนะคะ ยังไม่ได้คิดนะ ก็สรุปว่าคนที่เลือกไพ่กองที่3เนี่ยเขาอยากแต่งงานกับคุณไหมเขายังไม่ได้คิดถึงขั้นแต่งงานแต่เขาอยากเป็นแฟนคุณเขาอยากคบคุณแต่คุณกับเขาต้องเรียนรู้กันไปก่อนนะเพราะว่าตอนนี้เขายังมีความลังเลไม่แน่ใจอยู่ระหว่างคุณกับคนรักเก่านะหรือเขามีตัวเลือกมีช้อยอย่างนี้นะคะยังไงก็เอาใจช่วยนะคะขอให้คุณชนะเอาชนะใจเขาให้ได้นะขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนะคะฝากกดไลค์ฝากแชร์ฝาก Subscribe ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ขอบคุณที่ทำทานสแตมป์ให้ด้วยนะคะที่สำคัญนะคะขอบคุณลูกดวงที่ทักมาดูดวงส่วนตัวนะคะเดี๋ยวนุ่นจะแนบรายละเอียดการดูดวงส่วนตัวไว้ใต้คลิปนะคะ วันนี้นะคะนุ่นฝากครีมไว้ด้วยนะคะ ครีมทาผิวนะคะ2ขวดนะคะพร้อมด้วยเจลนะคะเร่งผิวขาวอีก2ขวดนะในราคาชุดละ500บาทเท่านั้นจากราคาปกติ918บาทนะคะวันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย